สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนูยิ้ม JO1 Official วันนี้จะพามาเที่ยว น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ เมื่อกี้ก็เสียค่ะ ผ่านประตูเข้ามา 30 บาทค่ะ ค่าจอดรถ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่า บุคคลเข้า อุทยานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เขาเสียกันคนละเท่าไหร่ ไปค่ะ ไปดูเขาจ่ายค่าบัตรกันค่ะว่าเท่าไหร่
พี่ก้าชอบกินแตงโม
จุดคัดกรอง
ชอบกินแตงโม
นี่ค่ะ อัตราค่าบริการ
แม่พี่ก้าชอบกินแตงโม พี่ก้าชอบกินแตงโม แตงโมลูก คือหลายคน
ไปค่ะ ไปเจอน้ำตกชั้นที่หนึ่งอะไรนะ ค่าประกัน อันนี้ค่าประกันบุคคลมาก้อยถ่ายบัตร นี่ค่ะ มาเป็นคณะค่ะ ไป น้ำตกชั้นที่หนึ่ง
มาฟรีแต่ยายหลัดนี่แหละไปไหนก็ฟรี
นั่นดิ60เนาะ
เที่ยวไอ้คุ้มฟรีน่ะ
เก๋ต้นมันเท่ใช่ไหม ต้นเอามาจากไหน
ใครที่เอามาแล้วขอฟัง ใครที่เอามา ตัวหลวงมันหลวงมันลุกนะ ไม่ได้ใส่ตัวหลวงมาหรอ
ต้องจะเล่นน้ำไหมได้บอกนะอ้อยให้เอา
อ๋อ เดี๋ยวน้องอ้อยตามมาอีกเนี่ย อ๋อ
อ้อยจะลงอ้อยกลับนะ อ้อยกลับนะ
นี่
เชิงเมาเดี๋ยวก็เมาเดี๋ยวก็อยู่ หนูบอกแม่ก็เดินกลับมันเก๋อย่าง
เอ้าฝนตก โป้ไม่เอาเสื้อมาแต่ว่า เอาหมอนมาเฮ้ แล้วเราไปทางไหนต่อ นู่นค่ะ
เอาไปฝั่งนู้นฝั่งเด็ดฝั่งนู้น ไอ้แค่หนึ่ง
แม่ฮะไม่มี ข้างล่างมีไหมมีร่มมีกลางร่ม
อันนี้ชั้นที่หนึ่งอยู่เลย
ก็ต้องมีของ
ไปเอ็งไปชั้นที่สองเถอะ
สองไม่ยังไปฝั่งนี้ไหม
ต้องไปดูชั้นสี่ดูนะถึงจะถึง
นะ นะไปที่นี่ดูทางนี้นะ
นี่
เอ็งไปชั้นสองเถอะ
ไปทางไหน
นี่
มาที่ กล้องมาที่นี่กล้อง เขาก็ต้องมีฝั่งตรงนี้เองเลย
ฮะ
เขามีลูกกันเหรอครับ
ยิ่งสูงยิ่งแพงหรือเปล่า กล้องแล้วกล้องไปหาของมา อะไร โอ้ยน้องที่บ้านนี้ถ้าบ้านเราก็เดี๋ยวโตกันเถอะหาของมากิน
เฮ้ยน่าลืมเอาโต๊ะมา นี่น่ะ
เสือผู้ได้ก็ไม่มีเลย
คน น่ะที่เล่นตรงนี้แล้วก็กระโดดเนาะนี่น่ะ
ไม่เขาไม่ให้เล่น
ให้เล่น
อันนี้ชั้นที่หนึ่งค่ะ
หนูไม่ได้มาแค่สองคนนะหรอก
นี่ถึงแล้วชั้นสองนี่ชั้นหนึ่งนี่ชั้นสอง
นี่นะชั้นสอง
เออ
นี่ไปชั้นไหนเขาเนี่ย
ชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้นสาม ชั้นสามชั้นสามต่อไป200 เมตร
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปชั้นที่สี่ค่ะ นี่ผ่านชั้นที่สองมาแล้ว นี่ชั้นที่สามใช่ไหมพี่โบ
กล้องทำไมมันหลวมมันมีกล้องที่ใส่มาทำไมเนี่ยกางเกงนี่น่ะ
น้ำตกชั้นที่สามจ้า นี่จ้า
ลำพูป่า
นี่น้ำตกชั้นที่สาม
เล่นน้ำ
ไปค่ะ เราไปชั้นที่สี่กัน เดินไหวไหมประหลัด ลำพูป่า
กล้องมา กล้องได้ยังเนี่ย
เนี่ยต้องถ่าย
นี่ค่ะชั้นที่สี่ถึงแล้วค่ะ ที่สี่
ไม่ถึงชั้นเจ็ดแล้ว
มึงจะไปถึงชั้นไหน
ไหนใหญ่ลั่นล่ะเอาไม่มีใครเลยใหญ่ลั่นเลย
มัดกางเกงให้กล้องอยู่ ถึงแล้วค่ะน้ำตกชั้นที่สี่ ค่ะ สวยงามแบบนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปด้วยน้ำตกชั้นที่สี่ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย